แต่เด็ก
แสดงแต่
เฮ้ยต้องนอนแล้วนี่หว่าลืมละพรุ่งนี้ต้องเรียนต่อตื่นมาเรียน
แต่ไร้สาระ
เฉยเลยไร้สาระเฉยเลยนะรู้จักความรู้ไหม เขาสอนเราสอนเรานะโรงเรียนเราสอนเรานะเขาสอนเราแล้วเว้ย
เออ อืมอืมอืม ขอโทษขอโทษครับ
ดูดูถูกดูแมนดูถูกดูแคลนการการศึกษานะ ไม่สูงนะเรียนไม่สูงนะนี่ ไม่ดี
เออกูเรียนจบกูเรียนอยู่ชั้นแปดไอ้สัสมึงเอาไงอะ
โอ๊ยตายกูก็ว่า
สูงที่ไหน
โอนไว้เท่าไหร่โอนมาให้ห้าบาท
เขามีตั้งสิบกว่าชั้นบอกชั้นแปด ไอ้น้องเอ้ย
กูเรียนชั้นแปด
ชั้นแปดชั้นใด
อีกเดือนนึงก็ไป
เดือนหนึ่งเรียนเดือนหนึ่งไปเดือนไหนไปไปไปเรียนไหนต่อ
แปด เรียนชั้นเก้าต่อ
เฮ้ยเย้ เอาวะแม่งดู
อะไรเงี้ย
เอาเรื่องวะ เอาเรื่องนะ
เดี๋ยวกูจะไปต่อฮอกวอตส์ละแม่งน่าเบื่อ
เฮ้ย ปวดท้องว่ะแม่งเอ้ย
พี่
กูปวดท้องกูบอกกูปวดขี้
ขอโทษ
กูไม่ได้ว่าอะไร
เออ
ไม่ต้องขอโทษมันหรอก
กูหวังดีไง กูหวังดี
หวังดีอะไรมึงหวังดีอะไรกูกูบอก กูบอกว่ากูปวดขี้มึงหวังดีอะไรวะ
<laughs> ก็มึงบอกกูปวดท้องเอ้ยมึงบอกมึงปวดท้องไงกูก็บอกให้มึงไปขี้มันจะได้ไม่ปวดแล้วมึงก็บอก มึงไม่ได้ปวดขี้มึงปวดท้องกูก็เลย เหี้ย
ดูหนีไหมดูดูถูกดูแคลนการศึกษาไงเนี่ยลิ้นพันเลยไง ดูถูกดูแคลนนะ ดูถูกดูแคลนนะนี่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่นี่ไงกันกันนี่ไงการตอบสนองนะดูถูกดูแคลนไง เออ ดูไว้นะน้องดูไว้นะการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะ
โอ้ เอ้ยมึงด่ากูเกินไอ้เหี้ยมึงมีความเป็นมนุษย์ปะวะไอ้สัสมึงด่ากูเหมือนไม่ใช่มนุษย์ไอ้เหี้ย
ดูไว้ เกิด แล้วมึงเป็นตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้สัส
เฮ้ยเกินไปเปล่า เบามัน
มึงมาพูดแรงเกิน
แรงอะไร กูไม่ได้บอกว่ามึงเป็นอะไรเลยกูถามมึงว่ากูถามมึงว่ามึงเป็นอะไร
ก็เป็นคนไง
คนอะไรอ่ะ ไม่ใช่คนไทยเปล่า
เป็นคนออสเตรเลีย
Yes
อย่ารอ
รอไปเปล่าวะ กูนี่เป็นคนไทยนะ คนไทยนะจิตใจดีนะ เอื้อ
เย้
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ
อืม
อืมธรรมดาน้อง อ๋อขโมยขโมยคนคนไม่มีเงินนะ นั่งจกเลยนะเห็นเขา
เออ
ขอทานนั่งจกเลยนะ
ไม่ช่วย
เฮ้ยไม่ชัวร์ไม่ได้ชัวร์
ไม่เหลือดิสัส
เกินไปเปล่า
ไม่ไม่ไม่โอเคโทษโทษ
โอเคโอเค เราได้เบาเว้ยเราคนเหมือนกันไอ้เหี้ย ไปลืมไปมึงลืมไปมึงไม่ใช่คนโทษที
เอ้ย
หยอกหยอก
ไอ้สัตว์นี่
หยอกหยอกหยอก
ไอ้นี่มึงพูดเกิน
เราคนเหมือนกันเว้ยแล้วก็เป็น อะไรล่ะเป็นอะไรก็แบ่งกันได้เว้ย
เออ เมียมึงแบ่งกู
กูจะเป็นที่กูจะไปเอาแม่มึงอะหยอกหยอก
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ พูดเกินไปว่ะ รับไม่ได้
เออ รับได้
อยู่อยู่ในนี้ฟังสองคนนี้คุยกันรู้สึกว่าตัวเองบาปขึ้นมาทันทีเลย
บาปอะไรเองไปทำอะไรหรือเปล่า นะดูผิน
เออ
ไปขำพระนะพระพระพระตกบันไดแล้วขำนะ ดูหมิ่นดูแคลนพระนะ
เออ
เข้าวัดไม่ได้
บาป เอาไปไม่ได้เป็นอะไรเป็นผีเหรอไม่ใช่คนเหรอเป็นผีใช่ไหม
อืมใช่เป็นผี
อืมแม่งเอ้ยแม่งแม่งกำเนิดลูกออกมาเป็นผี
<laughs>
แย่วะ น้องเอ้ยน้องเองต้องปรับตัวปรับใจใหม่แล้วน้อง
เออ
คล้ายๆเขา
ไม่ใช่ว่าเข้าวัดไม่ได้ดิไม่เข้าวัดต่างหาก วันนั้นโรงเรียนให้ไปเข้าวัดก็ไม่ใช่ไปนั่งกินข้าวอยู่หน้าวัด
คือ เอาทำไมอ่ะเองเป็นไร
ฮะ
เขาเขา
หิวอะ
กั้นเข็ดเดย
เป็นไรงั้นเหรอก็ต้องเป็น เอายังไงดีล่ะ
เป็นอะไรเป็นผีใช่ไหมไม่ใช่คน
ผีที่อะไรแดกข้าวหน้าวัดวะ
เอ้าก็ผีแดกเข้าได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นคน เนี่ยมันเข้าวัดไม่ได้มันเป็นอะไรเป็นผีอ่ะผีเข้าวัดไม่ได้เหรอ
น่าจะ
โอ้โหแม่งเอ้ยกูโอ้ทรมานเลยว่ะ เดี๋ยวตักบนตักบาตรนะเล่นกับแมวในวัดนะ โดนโดนแมวข่วนนะไอ้เหี้ยกูต่อยแมวเลยนะไอ้เหี้ย ข่วนนะไอ้สัตว์กู
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
ต่อยมึงเนี่ยไม่ต่อยแมวหรอกหยอกหยอก
อ๋อเหี้ยนี่
หยอกหยอก
เกินไปเลยแม่งเจ็บใจว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ขอโทษขอโทษขอโท ษพูดร้ายกู
กูฆ่าตัวตายแล้ว
เออเฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษกูขอโทษดิขอโทษขอโทษ กูผิดไปแล้วเพื่อน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วพูดจริงวะเนี่ยฆ่าตัวตายพูดจริงวะเนี่ย
ในห้องสอบถามกิจกรรมเขาคุยอะไรกันแล้วนะ
คนเหี้ยอะไรจะฆ่าตัวตายคนปัญญา
เออโอเค
ในห้องสอบถามกิจกรรมเขาคุยอะไรกัน
ไม่รู้ พี่ไม่รู้ว่ะ
แล้วไปฟังได้ปะ
ไปเดไปเดไปเด
แม่ขี้เกียจ
เออ
อืม สอบถามนี่คืออะไรอะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับเกนชินใช่ไหม ชิงหลิงอะเอ้ยชิงหลิงครับ
อืม ไปฟังล่าสุดไง
อืมสอบถามกิจกรรมได้ค่ะ ไปเปล่าไปเปล่าหำใหญ่
ไปไหน
สอบถามไงมาดิ
ไปดิ
ครับ นั่งทำกิจอยู่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำสวนครับ
อ๋อ
อุ้ย
ใช่ พอพูดถึงทำกิจก็นึกออก
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
มาเลยว่าค้างค้างไว้
ฮัลโหลครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เพียบเลยเพียบเลยมาคนมาเพียบเลย
ดีครับ
เออพี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำกิจครับ
โอคีวะซ่าน
กิจ กิจกิจกิจไหนกิจคือกิจไหนอะครับ
กิจงายครับ
ผิด
เออกิจไง
ง่าย
กิจไงเฉยเลย
เออ
เออมึงทำเสียงอะไรเว้ยมึงให้เกียรติเขาด้วยเฮีย ให้เกียรติหน่อยนะดิเขาอยู่ในที่สาธารณะเลยสาธารณะนะ
ขอโทษครับลืมตัวอยู่กับไอ้เชี่ยนี่จนมาก
เออเฉยเลยดูหน้ากูด้วยนะกูไม่ได้เหลืองนะบอกก่อน ดูหน้าแต่ตัวกูไม่เหลืองนะ
ขออนุญาตเกียรตินะ
เฮ้ยเฮ้ยนะเขาเกลียดมึงนะเนี่ย ดูดูดูหำใหญ่เขาเกลียดมึงนะ
หอมใจหอมยาวเชียวละ
บอกหำใหญ่นะบอกสี่เก้านะหำใหญ่นะ ไม่เอานะ
เออ
สี่สามเก้าสามเก้าหรือเปล่าสามเก้าหรือเปล่าบอกหำใหญ่นี่
ปิดหูฟังดีไหม
โอ้ยเกินเกินเกิน
เกินเกิน
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมว่าเงินไปปะ
เอ่อ คุณชมพู่
คุณชมพู่ครับคุณชมพู่สวัสดีครับ
ไอ้
เออ
อะไรครับว่าอะไรครับ
เฮ้ยไม่เสียงคุณชมพู่เหมือนเหมือนน้องหยกเลยอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนโอ้คนที่สองแล้วเนี่ย
อะไรก่อน พูดอะไรนะ
มีคน
เสียงชมพู่เหมือนหยกเลยอะ
คนนาเคยบอกว่าเสียงเหมือนกัน
เหมือนเหรอ
เสียง
ไม่นะ
แค่แค่แค่คุณแค่คุณภาพไมค์มันต่างกันเฉยๆอะ
<laughs>
ถ้าไมค์เหมือนกันนี่คือใช่นะ อันนี้แค่ไมค์คุณภาพมันต่างกันเฉยๆเสียงไม่เหมือน แต่จริงเสียงน่าจะเหมือนนะ
เย้
เย้เฉยกูต่อยให้หำใหญ่เอ้ย
โอ้ย
หยอกหยอกหยอก
เขาแยกร่างได้
มึงให้เกียรติคนในดิสนะเว้ยไม่ได้มีแค่พวกเรานะเว้ย
แยกร่างได้
ขอโทษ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 ทุกคนนะครับผม ผมลืมตัวไปหน่อยอยู่กับไอ้นี่จนแบบเออแล้วเริ่มเออละเพราะตามมันเลยอะ
เราว่าพวกเองสองคนอ่ะ
โอ้
น่าจะตามตามกันได้ละ
จริงแล้วพี่พี่ตามเปล่าเอาเปล่าเล่น
พี่อะไรผมน้อง
เล่นเหลืองวะเล่นเหลืองวะเล่นเหลืองวะเล่นหน้าไหม หน้าไหม เห็นหน้าผมไหมนะตัวเหลืองเนี่ย
ปัญญาอ่อนเลยไอ้เหี้ย
เออทำไมเฮ้ยเกินไปเปล่า ด่ากูงี้เลยเหรอ เหมือนเหมือนเหมือนมึงด่าตัวเองนะกูได้นิสัยจากมึงนะ
เออ อุ้ยเชี่ยนี่ ไม่เกี่ยวมึงเออเองไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับกู
เออเองเฉยเลยกูได้ตามมึงเนี่ยแหละเหมือนมึงด่ามึงมึงด่ากูกูเหมือนมันก็ตอนเข้ามึงอ่ะ
โอ้
เออแบบ
คือ
เออเกินไปเปล่า มึงให้เกียรติคนในสถานที่ด้วยเราอยู่กันสาธารณะเว้ย
เออรู้แล้วขอโทษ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 
เฮ้ยมึงขอโทษขอโทษทำไมไม่เป็นไรหรอก เรา
ไม่ได้ขอโทษมึง
เอาเออขอโทษขอโทษ
เออไม่เป็นไร
กูไม่ได้บอกมึงบอกคนอื่น
อุ้ย เออเออ
โอ้โหพี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยเป็นกิจกรรมไหนครับผม กิจกรรมในเกมเหรอหรือว่าข้างนอก หรือว่าในนี้ อ๋อ
ในดิสไง
อ๋อมันคืออะไรอะครับ
อ่ะอธิบายไม่ถูกอ่ะไปดูเองแล้วกัน
ผมผมอ่านไม่เข้าใจอ่ะผมดูถูกดูแคลนการศึกษามามันแบบ สมองเลยไม่ได้เรื่องแล้วครับช่วยอธิบายได้ไหม
ไอ้โง่
เออเฮ้ยมึงดู
บ๊ายบายพี่โน่พี่นีโน่ บอกว่าเดี๋ยวพี่นีโน่จะเข้ามาตอนดึกๆถ้าจำไม่ผิด
มาด่ากูเฉยเลยกูต่อยให้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
น้องเหรอ
มึงมาด่ากูมึงด่ากูด่ากูโง่ทำไม
ฮะ
อ่ากูไม่ด่าคนที่มันส่งอะไรมาให้แล้วมัน
มึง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 ไม่คิดว่ากูจะจะฆ่าตัวตายเลยเหรอวะแบบเจอคำนี้เข้าไปอ่ะกูมีหัวใจนะเว้ย
เฮ้ยมึงใจเย็นเดี๋ยวไอ้เหี้ยเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องฆ่าตัวตายเลยไอ้เหี้ยไม่ตายกัน
กูท้อนะเว้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเหี้ย
เออ
เรียน
มันจะไม่คำปลอบใจนะแต่ก็แบบ
กูรอเล่น กูรอเล่นกูรอเล่น
ไม่เท่นะเว้ยดูดูถูกดูแคลนการศึกษาไม่เท่นะ มันไม่เท่เอาจริงอ่ะ
ปวดหัวเลยอะ
ไม่เท่นะเว้ยดูเทดูถูกดูแคลนการศึกษา แล้วถามจริงมันเท่ตรงไหนวะถามจริง ไม่คิดว่ามึงแบบเรียนอยู่
เอาละ
เสียแก้ว
เรียนอยู่ชั้นแปดแล้วมันมันมันเฟี้ยวเหรอวะ
ก็ว่าตัวไอ้เหี้ยโดดลงมาจากชั้นแปดไม่ตายมึงก็คิดเอา
มึงชั้นแปดนี่มัน
โอเค
ห่างกันเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ ชั้นแปดแปดเซนอะ
โอ้ยเหี้ย กูคิดอะไรวะสร้างวัดอยู่แล้วไงสร้างพึ่งอยู่อะ
เอาเหี้ยอะไร
อะไรอะเห็นตัวเหลืองไหมล่ะเล่นเหลืองไหมล่ะไอ้น้องเอ้ย
เหี้ยนี่หน้าเหลืองเลยกูเตะ
กูเตะกูเฉยเลยกูต่อยนะเห็นไหมกูเป็นผึ้งนะ กูต่อยนะ ตากูต่อยตาบวมเลยนะ
กูหลบได้มึงมาดีสัส
หลบได้เฉยหลบได้เฉยเลย
สวนเลย ไอ้เหี้ยก็กูเก่งไงโทษที
เฮ้ย เย็ด